น้อย
ค่ะ
คือในแพทย์บรรจบชุนหาสวัสดิกุลค่ะ แพทย์ประจำศูนย์บำบัดบลวีค่ะ
ค่ะ
พูดถึงศาสตร์นี้คืออุจจาระวิทยา
อ่า
ค่ะ
คุณหมอบอกเลยบอกว่าเราเนี่ยกินอะไรเข้าไปเราเห็นแต่เราไม่รู้ว่าพอเข้าไปแล้วมันจะอะไรยังไงต่อ
อ่า
โอ้โ
ไปล่ะ
อืม
แต่
ห
โอ้นี่เหรอ
ร่างกาย โอ้โห คุณคะการเคลื่อนไหวของอุจจาระเนี่ยเพราะว่าลำไส้ใหญ่มันยาวเป็น
นี่เหรอ ค่ะ
เอ
เมตรนึกออกปะและลำไส้เล็กก็ยิ่งยาวไปใหญ่
อสิ
พออาหารโดนกินเข้ามาเข้ากระเพาะสู่ลำไส้ปุ๊บพอมาสู่ลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่มีผนังลำไส้ที่จะดูดน้ำเอาซึมซับเอาออกไป
เออ เออ เออเออเออ
เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแต่กากใยอยู่ในลำไส้ใหญ่ถูกไหม
เออเออ
แล้วถ้ายิ่งอยู่ในลำไส้ใหญ่นานแค่ไหนน้ำมันก็ยิ่งดูดออกเท่านั้น
อืม
เออเออ่
ใช
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่ากว่าจะอึออกมามันจะแข็งมาก
ใช
เออเออ
่ ถึงห้ามอั้นเนาะ
ถูกเพราะฉะนั้นมันก็จะขับออกมาลำบากเวลากินอาหารที่มีเส้นใยน้อย
อืม
เวลากินอาหารที่มีเส้นใยน้อยกว่าจะไปถึงลำไส้ใหญ่มันจะเป็นโมเลกุลละเอียดยิบทำให้ซากอาหารนั้นเหนียวหนึบเหมือนยางมะตอย
อ๋อ
ที่เขาบอกว่าให้กินอาหารมีกากใยกากใยมันจะได้มีกากใยแล้วออกมาไง
อ่าใช่
อ่า
ออกง่ายอ่ะ
แต่ถ้ามันเป็นแต่โมเลกุลเล็กพอยิบยิบย่อยๆแล้วโดนน้ำดูดออกไปอีก
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเหนียวมาก
เหนียวอ๋อ
แล้วมันก็จะติดตามผนังลำไส้มากขึ้นเรื่อยๆ
ไอ ยะ
เวลาต้องออกอวัยวะก็ต้องออกแรงขับมันออกมา
โอ้ย
ค่ะ
และอาหารเหล่านั้นก็จะเป็นแหล่งเพาะเชื้อแบคทีเรียและสารพิษก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายต่อไป
อ๋อ
ได้เข้าใจหรือยังว่าทำไมต้องให้กินอาหารกากใยกากใย
เพราะบางทีเราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันยังมีเศษที่ติดอยู่ตามผนัง
อ๋อ
ถูกเพราะมันยังมี
ลำไส้ มันมาไม่หมด
แน่นอนเมื่อได้ยินอย่างนี้แล้วเราต้องสังเกตอุจจาระของเรา
โอ้ย ค่ะ
คือคุณหมอบอกเลยแบ่งเป็น3ลักษณะใหญ่ๆคือ1แข็งกระโปกลกไหม
อืม อ่า
3 ถึง 7 วันถ่ายที
โอ้โห
ถ่ายออกมาโอ้โหสเมเวลข้ามมาก3บ้าน8บ้านแข็งแห้งต้องเบ่งนานเจ็บก้น
ค่ะ
อย่างนี้หรือเปล่า2เหลวเละไปเลย
ค่ะ
นะเหมือนท้องเสียเหลวไปน้ำอันนี้ไม่ใช่ว่าดีนะก็ไม่ดีแสดงว่าอาหารที่กินไปมันเป็นพิษมันดูดซึมไม่ได้
ค่ะ
เออ
มันถึงต้องปล่อยออกให้หมดบางครั้งถ่ายติดกัน10 ครั้งหรืออะไรอย่างนี้ขาดน้ำนะเพลียนะเพราะน้ำมันออกไปด้วยถูกไหม
ค่ะ อ่า
3อุจจาระปกติคือยังไงพออุจจาระออกมาแล้วลอยไม่จม
ค่ะ
ไม่เลอะเปื้อนคอห่าน
อ๋
เออ
อย่างนี้ด้วยนะ
อ ต้องลอยเหรอ
คือมันมาเป็นก้อนแล้วมันก็ออกไปได้เลยแต่ถ้าสมมติมันเละๆๆๆมันก็จะติดนึกออกไหม
อ่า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 ใช่ ใช่ใช่
แสดงว่านะถ้าสมมติว่ามันเป็นก้อนแสดงว่าโอเคมันเป็นเส้นใยเยอะแต่ถ้ามันเหลวเละเทะแสดงว่ามันเส้นใยน้อย
เออเออ เราก็ต้องปรับเนาะ
อืม
ถูก
อืม
ถ่ายคนที่ถ่ายวันละ 1-2 ครั้งก็จะมีลักษณะอุจจาระเป็นเช่นนี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องแหวะอะไรนั่นนี่เพราะมันจะเป็นตัวสะท้อนสุขภาพเรา
อืม ค่ะ
ถูก
และสิ่งที่เรากินไปและร่างกายเราเป็นอย่างไร
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอบรรจบชุนหะสวัสดิกุลค่ะ
แล้วชอบคำนี้ไง
ค่ะ
เป็นคันช่องส่อง
สอง
เออ
เราเลย
โรค
ถูกถูก
เนาะคิดดูอุจจาระเป็นกระจกส่องโรคอ่ะ
จริง มีนะเพื่อนฉันเป็นคนไม่ดูอึตัวเอง
เออ
พอนั่นปุ๊บรีบกดเลย
เออ